ไหนโยนโยนถ้วยสีเหลืองไปไกลๆสิครับ ไม่ใช่โยนทวนนะโยนขึ้นไปเหนือน้ำมาลูก <laughs> มันทำไมอ่ะมันหยิบไม่ได้ก้น จำเบ้าลงไปเลยเหรอครับ เอาวิ่งในน้ำสิวิ่งในเอ้ย วิ่งในน้ำได้ไหมครับ วิ่งในน้ำได้ไหมครับ กระโดดสิครับ ถึง ถึง ถึงอุ้ย ตกน้ำไปเลย น้ำไหลไหมครับน้ำไหลแรงไหม น้ำใสไหลเย็น เห็นน้องไทย <laughs> ดึง น้ำเย็นหรือน้ำอุ่นครับ ดึง น้องไทยลอยตามน้ำไปด้วยเหรอครับ น้องไทยลอยตามน้ำหรือเปล่าครับ เย็นไหมครับ เย็นไหมครับ อย่าวักน้ำใส่อาปานะอย่าวักน้ำใส่อาปานะ เอาถ้วยอะไรอีกครับ ไปแล้วไปแล้วลอยไปแล้วลอยไปแล้ว ว้ายเอ้ยรีบวิ่ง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  ทำไมครับ ไม่เป็นไรเราก็เอาเดินเข้าไปในน้ำเดี๋ยวทรายมันก็ถูกน้ำล้างออกไปให้หมด จะเอาน้ำมาสาดปลาเหรอเนี่ยใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับอ่ะ เกือ อ่ะ อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ
มาเรา
วิ่งไปเก็บเร็วๆเลยวิ่งไปเก็บเร็วๆเลย
พอมา
อ่ะวิ่งไปเก็บสิน้องไทยเก็บสิเก็บให้ได้ก่อนเก็บให้ได้ก่อนเก็บให้ได้ก่อน
น่าจะไปอยู่ตรง
เก็บให้ได้ก่อนไปพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวปาลงไปเล่นด้วย